Enemy turret destroyed.
สักทีสักทีเธอสักที สักทีเธอ แค้นมากบอกเลย เอื้อ เอามัน เอามันเอามัน มานี่มานี่ดาเลียก็ได้ ขอระบายหน่อยขอระบายหน่อย โอ้จุกจุกจุก
Been slain.
กะ ขามัน กติกจับใจเราตีแทงก่อน
Enemy.
เอื้อ ตายซะ
On my way. Killing spree.
เอื้อ
Enemy
มานี่มานี่
Shut down.
มานี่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 ไปไหน มานี่ เปรี้ยวเหรอเราอะเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ
Shut down.
โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในตัวของ Evelynn นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็มีคนขอให้ผมเล่น Evelynn นะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Evelynn ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ตอนนี้ก็จะเป็น Akshan mid lane นะครับผม meta ใหม่นะครับ Renekton support นะครับมาคู่กับ Veigar ADC นะครับ นี่มัน meta 3020 นะครับ ผมคิดว่าเวก้ามาคู่กับเซนน่าน่าจะได้อยู่นะ แต่แค่ต้นเกมจะลำบากหน่อยนะครับ ต้องเล่น safe
Bottom turret is under attack.
อ้าวแล้วตอนนี้เวก้าเราก็เดินอ้าวแล้วผมก็ ping ขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ยังไง อ้าว ping ขึ้น ping ขึ้นฮะ โอ้ ping ขึ้นอะไรครับเนี่ย โอ้ย ping ขึ้น ping ขึ้นหนักมาก จนตอนนี้ก็ยังกระตุกอยู่
Enemy slain.
จุ๊บ
Ally slain.
สวย
Double kill.
เฮ้ยอย่าว่ะ double kill ว่ะ
You have slain an enemy.
เฮ้ย Kha'Zix ทำอะไรอ่ะโอ้ยหูยไม่ทันเฮ้ยเราไม่ได้ดูเลือดมัวแต่มองเลือด
Enemy slain.
Kha'Zix ไม่ได้มองเลือดปูเลย อะไรกันเนี่ยความหิวของเรา ความหิวทำให้คนตาบอด งั้นเราขอปูตัวนี้แล้วกันนะ ไอ้โดนแย่งอีกแล้ว ป๊าด Kha'Zix เฮ้ยช่วยหน่อย
Attack the dragon. Ally slain.
ช่วยหน่อยยังไม่มาอีกมันมาแล้วนะ โอ้ย โอ้ยอะไรครับเนี่ยผมบอกตั้งนานแล้ว What the fuck? มันแย่งเราหมดเลย
Attack the Rift Herald.
โอ้ยเปิดไม่ได้อีกอะ เฮ้ย
Enemy killing spree.
ไหวไหมเนี่ย อันตีก็ไม่มี โอเคยังได้รีบอยู่นะเอามาทดแทนกันได้
Enemy rampage.
เฮ้ยเบาได้เบานะเราอะ โอ้ยไม่ตายว่ะ ชิบหายละ โอ้ยมันสวนมาจะจุกมาก จุกจัดจัด ชนมันรีบลูกพ่อชนมัน
Enemy turret destroyed.
โอเคถอย <gasps> ว้าย มันเป็นอะไรกับเราวะไอ้ Kha'Zix เนี่ย Kha'Zix อีกแล้วเหรอ
Double kill. Enemy killing spree. Shut down.
ขอมั่งเหอะขอมั่งเหอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
Shut down. Attack the dragon. Top turret is under attack. Enemy is unstoppable.
เอ้าใครไปโดนอีก สวย ใครโดนอีกวะ พอแล้ว เฮ้ย นายไม่รู้จักป้อมมันเหรอ โห วินโดว์เรา ถอยก่อนดีกว่า ต้องอันตีนะครับ ไม่งั้นตาย รออะไรครับ วิ่งดีครับ ใครเขาเข้าไปอีกแล้ววะน่ะ โอ้โห มุนโด โอ้โห ถ้าเรามีอันตีนะ เบิร์ดตายเลยเนี่ย
On my way.
เอื้อ
On my way.
เปรี้ยว เปรี้ยว เดี๋ยวเธอ Kha'Zix เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย
On my way.
Through suffering, they come to love me.
Top turret is under attack.
ฮ่าฮ่าปล่อยข้างหลังเนี่ยแหละ
Enemy turret destroyed.
สักที สักทีเธอ สักที สักทีเธอ แค้นมากบอกเลย เอื้อ
Through suffering, they come to love
แทงซะ
every single
Enemy turret destroyed. Ally slain.
กำลังไปทุกคนรอกันก่อน ตายไหมน่ะ
Enemy slain.
ถามว่าทีมเขาอะตายไหมเอื้อ อูหลาลา อูหลาลา เอ้ย ใครโดนอีกละ ไปเอามังกรดีกว่าเพื่อน
Attack the dragon.
Waiting to be
Your team has slain the dragon.
เอามัน เอามัน เอามัน
Turret is under attack.
มานี่ มานี่ นาเรียก็ได้ ขอระบายหน่อย ขอระบายหน่อย โอ้โห จุก จุก จุก
You have been slain.
โอ้ยโดนมีดคาตาปักเต็มตัวเลยเมื่อกี้
Shut down.
เฮ้ย กะ ฆ่ามัน ไปปีกกำใจเราตีแทงก่อน
An enemy.
เอื้อ ตายซะ
On my way. Killing spree.
เอื้อ
Enemy killing.
มานี่มานี่
Shut down.
มานี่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 ไปไหน มานี่ เปรี้ยวเหรอเราอะเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ
Shut down.
นี่แต่ต้นเกมแล้วขอหน่อยละกันนะ
Turret destroyed.
อยากจะชวนเพื่อนเอาบอลลอนแต่ว่าอาชาเราตาย แบบเราถ้าเกิดเราไม่กด skill 2แล้วเข้าไปจะเอเขาเลยอะแบบเนี้ย แปะ
Rampage.
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหนี
Engage.
เอาดีไหม
On my way.
ต้องเอาแล้วล่ะ เพื่อนมายืนรอขนาดนี้ มันเกิดขึ้นไวมาก
Attack the Elder Dragon.
บุชชะ เอื้อ ยังไง ขอสักที ขอสักทีจะไม่ลืมพระคุณ
Dominating.
จบแล้วครับ
Victory!
สุดยอดมากครับทีมตอนนี้ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Evelynn Jungle นะครับผมที่เพื่อนๆอยากให้ผมเล่นนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ